อยากรวยแค่ไหน
อยากรวยเลยอ่ะ
ถ้ารวยเลยก็แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ตรงนี้เป็นระเบียงก็ได้เลย
อ๋อ
ระเบียงเนี่ยข้างหน้าบ้านเป็นระเบียงตรงนี้แหละ ท่านจะทำแถวนี้ ด้านนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็จะทำเป็นสวนหรืออะไรได้หมด
อ่า
ได้ สี่เมตร
อืม คือ
สี่เมตรห้าสิบสาม
น่าจะ
คู่แหละเออน้ำพุน้ำพุห้าอันให้มันพุห้าอัน
อ๋อในบ่อน้ำอะนะ
ยังไม่เล็ก อืม อ่า เอาเนี้ยเข้ามาเขาเห็นแล้วเนี่ยโดนแล้ว
อ๋อ
บันไดเราฟันได้ไหม ไม้เมยสักรอแล้ว ยี่สิบแปดกับเจ็ดเมตรสี่สิบแปดอยากได้ไหน
อาร์ต เอาเจ็ดเมตรสี่สิบแปด เจ็ดสี่แปด อ่า
มันเหลือช่องว่างเท่าไหร่ก็คือ
ขอบใน
ใช่วัดขอบ
เสาเสานี่คือจากจากสามเมตรห้าสิบเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่จากตรงนี้มา
แล้วก็วัดไปเจ็ดเมตรเมื่อกี้ประตูใช่ไหม
ใช่ คือวัดจากหน้าหน้าเสารวมฉาบรวมอะไรหมดแล้ว
อ่าคือช่องว่างช่องเข้าอ่ะเป็นตัวเลขที่เจ็ดเมตรที่เรา
ช่องว่างเป๊ะ ใช่ ใช่
เจ็ดเมตรสี่สิบแปด
นะ แบบปิดเปิดได้เลื่อนปิดหลังไว้หลังต้นไม้ก็ได้
ออกเป็นประตูให้รู้ว่าเป็นทางเข้า
เป็นที่อยู่ไม่เป็นไร
อ๋อก็คือแบ่งที่เสานี่เลย ฝั่งนี้เป็นที่อยู่ได้
เป็นห้องน้ำ
ตรงนี้เป็นห้องน้ำอ๋อ